สบายดีพี่น้องอ่าตัว
งั้นเอาละเอาละ
สบายดีเบิดทุกคน พอๆกันคือเก่าพี่น้อง ซ่องน้องพายุพอๆกันยามเช้าเด้อพี่น้อง เจ็ดโมงหักคึมคือฝนสิตกที่พี่น้องเอ้ย สองไอ้น้องไปคุดจุจีจีหล่อฮะกะมา
สวัสดีปะลุง
ทุญาลูกทุญาก่อนไหมเพิ่นอยากอ้าง ใช้ใช้บ่ห้ามได้ยัง จีหล่อจุจีไม่จีหลีดก็เอา
เออ
ใช้ใช้ลูกใช้ จุจีก็
เอาขี้ดินถมไว้
จุจีก็จีหล่อ นี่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  นี่ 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 ได้จังหวะทีมลงตารางอะนะ มันสิครบ
มันจะเก่งนะจ๊ะ
ย่านหากอยากจับสิว่าแน่ได้สินะ นั่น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  อืมอืม ย่านพะยังอยากจับ อืมอ้ายเอาอันกระถางอันนี้มาให้นำ ทางจุจีมาให้นำเนาะให้นำอันนี้ ว้า ว้าเธอจักดีใจอีหยัง ใจ อย่าใจบ่ คำดีใจบ่ โอ้คำดีใจหยังลูก เฮาก็มีข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่น ซื้อถ่านนำ อัน น้องคุโนะ เพิ่นเลยให้เฮามา เพิ่นก็เลยแบ่งไม้เฮานะเพิ่นซื้อไม้เฮาอีหยังอะนะ ได้เท่านั้นบ่ โอ้จุจีใหญ่
เอาตัวเดียวนะมั้ง
เพิ่นเลยให้เฮามา ดังมาใส่ในครอบในครัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยเพิ่น เพิ่นซื้อน้ำมันเนาะอะนะน้องคุโนะ
อ๋อดูเก่ง
เพิ่นหากันมาส่งมื้อเช้านี่เพิ่นเห็นเห็นโหลดเพิ่นมาเอาโหลดไผมาจอดว่ะแล้วเพิ่นไปโหลดโหลดคุโนะ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ ที่อันซื้อถ่านให้เฮาสามสิบสอบพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อถ่านมาให้เฮา ใส่ในครอบในครัวสามสิบสอบแต่ว่ารอลุ้นรอชมว่าไผสิเป็นผู้โชคดีนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด ทั้งละทั้งนั้นน่ะสิบเก้าพี่น้อง ทั้งหลังน่ะสิบเก้าสอบ อันนี้น่ะสิบเอ็ดสอบ สามสิบสอบ ป้าเดี๋ยวน้องอ้อย ฐานสามสิบสอบพี่น้องเอ้ย น้องอ้อยก็หากันมาแต่อัน คุดจุจี นั่ง นั่งหลานหน่อยมาคุดมาแต่คุดจุจีได้บ่ ฮะใส่กี่ดินคือกัน แต่พวกพวกขัว อันนี้แล้วคนเจียอยู่หากินเลี้ยงแม่ ว่าสิไปเบิ่งบ่อดอนขัดหน้าไทยหน้ากับไปไปเบิ่งซ้ำแม่อยู่เฮือนบ่ลอย
สัตว์นั้นหน่อยมา
อืม เฮาก็ดีมกดีใจหลายที่ว่าเพิ่นคอย support คอยช่วยเหลือครอบครัวของเฮาแล้วก็คอยให้เฮาเป็นสะพานบุญ เพิ่นก็ช่วยเหลือเฮามาตลอดแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
มาตีกู
ขอให้บุญค้ำบุญชูให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ หาท่านมาให้เฮาซ้ำนี่ก็ขอให้กลับไปหาเอื้อย ร้อยเท่าพันเท่าขอให้ หน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง หลักๆเลยก็คือให้สุขภาพแข็งแรง ให้ เอื้อยทานมาแบบใด ทานมาแบบสิ่งดีๆขอให้กลับไปหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
เยอะอย่าอม
เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้นะ บ่ว่าทางเงินบ่หรือว่าเครื่องใช้ของสอย และ สิ่งต่างๆที่ เอฟ ซี เคยช่วยเหลือเฮามาเฮาก็ขอบบุญขอบคุณ แล้วก็ เอฟ ซี ถ้าบ่มี เอฟ ซี คอยให้กำลังใจคอยคอมเมนต์คอยช่วยเหลือคอยเบิ่งคอยชม เฮาก็ บ่มีทุกมื้อนี้หั้นนะพี่น้อง ตั้งแต่สร้าง สร้าง YouTube มา สร้างตั้งแต่ ปีสองพันสิบเก้าเนาะเฮาสร้างขึ้นมาเฮามา กว่าสิได้เงินเดือน ก็ มาได้เงินเดือน
มันนะแม่เอาจีหล่อมันเลย
ก็ว่าสองปีพู้นแหละพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เงินเดือนเฮาก็ดิ
อุ้ยอุ้ย
เฮาก็สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองสร้างด้วยมือของตัวเองหั้นแหละ เฮาก็ เนาะ สร้างมาสร้างด้วยมือของตัวเองเฮาก็ บ่ปูปะป้าแหล้วพี่น้องงมเท้าไป งมเท้าไป
จับเอาสิขู่จับเอาสิขู่ จับเอาสิขู่
เพราะว่าอัน เฮาก็บ่เป็นหนังสือ เฮาก็บ่เป็นหนังสือหั้นนะพี่น้องเฮาก็จบนี่จบโรงเรียนจบปสามน่ะปสามอยู่พี่มันบ่คือปสามอยู่พุ่นนะพี่น้องบ่คือปสามอยู่ไทย แต่ว่าเฮาใส่ความหยังความจำ เฮาบ่ได้ใส่ความหยังความจำ
เรียนภาษาลาว ดันและภาษาอังเออภาษาอัน อังกฤษ ไทย
เฮาน่ะใส่ความจำ
เรียนภาษาลาวไปเรียน
คือเฮาเบิ่งโทรศัพท์นี่เฮาใส่ความจำ ชั้นเฮาก็บ่เป็น
ที่บ้านเนี่ยบ้านแยง
มีแต่ความจำล้วนๆอีกอย่างเฮาก็บ่เคยไปอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง เคยไปอยู่ไทยแล้วก็เว้าไทยเป็นอะไรนั่นอันนี้เฮาก็จำเอาหั้นนะ นั่นแหละเฮาก็บ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีเฮาคุมื้อนี้แหละ ที่ซอยเคยเหลือคอย support คอยเป็นกำลังใจคอยเบิ่งคอยชม คอย ติชม คอยคอมเมนต์อันยังดียังบ่ดีเฮาก็คอยปรับปรุงเนาะ แต่ค่ะที่ได้สิ่งใดที่ผิดพลาดไปเฮาเคยเว้าเคยเว้ายังบ่ม่วนบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ช่วยเหลือเฮามาตลอด โอ้
โอ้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 
เฮาก็ดีมกดีใจได้เฮาก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันขนาด บ่แม่นเอื้อยน้อง แค่เห็นในโทรศัพท์เพิ่นก็ ใจบุญใจศรัทธาช่วยเหลือ
นี่แหละมันกระปัดมัน
ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เพิ่นก็ช่วยเหลือเฮามาตลอด บ่ว่าทางด้านใดก็ดี
มันแก่ง
ทุกๆด้านเพิ่นเป็นผู้ใจบุญเนาะ ช่วยเหลือผู้ร้อยคนเพิ่นก็ช่วยเหลือมาหลายคนแล้ว
เจ็บมันก็ลงเขาไปหนีเบิร์ด
เพราะว่า เพิ่นก็บ่ว่าว่า บ่ว่า สิห่างสิมีเพิ่นก็เฮ็ดงานคือเฮาคือ ทุกคนปกติแหละแต่ว่าเพิ่นใจจิตใจเพิ่นอยากช่วยเหลือความแบ่งความแบ่งปันความอยากให้หั้นนะพี่น้อง
ไปช่วย ช่วยได้เรื่อยละลายแล้ว
การให้ การให้การแบ่งปัน
ห่างเลย พอแน่
แบ่งปันน่ะดีที่สุดแล้ว
แกงทิมแกงทิม แกงทิม
แต่เพิ่นก็แบ่งปันด้วย จิตใจเพิ่นหั้นแหละ
สี่ผูหัวไหม
ช่วยเหลือเฮามาตลอดเฮาก็ขอบบุญขอบคุณ ให้อยู่ดีมีแฮงให้ผู้ใหญ่ใจดี ให้อยู่ดีมีแฮงให้บุญค้ำบุญชูให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีให้เฮงๆรวยๆปังๆไปในไสไปกะช่วยเหลือบ่ว่าทางด้านใดก็ดี ทางด้านการเงินและการงานของผู้ใหญ่ใจดีก็ดี
จี
เฮาก็ดีมุกดีใจหลายๆ
ข้ามมันน่ะแบบนี้แหละ
ข้าม ข้ามมันก็อย่างกัน
พวกแม่งข้ามนั่นแม่งข้ามน่ะแบบนี้แหละ หากลัวมันอันนี้นะมันสิน้อยกว่านี้แหละ
เบ้านะ
แล้วแล้วนี่มันเป็น
เป็นเบ้ามันเป็นเป็นคาม
โพดโพดโพด
ยังยังอีก
เพิ่นเถียงเอา
อ้าวโลกหู
อือ อุ๊ย อีนางลูก เฮ้ย
ดินดินไป
อีนางลูกล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เออห้ามได้ไอ้นั่นบ่ จุดจีบ่จักอ้าง โอ้ ชิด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 
เกี่ยวอีก แน่มึงเห็นเกี่ยวอีกเลย เอามา มันจะตัวใดสองตัวนี่แหละ
เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าเฮาสิได้พี่น้องเอ้ย
ในควายเดียวกัน
อืม
เบิ่งในขี้ดินบ่วะ ดูนี่ ขุดออกแล้วบ่เห็น แล้วมันอยู่ขี้ดิน
ก็รอลุ้นรอชมว่าไผสิเป็นผู้โชคดีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่สองท่านเป็นผู้โชคดี หากรอลุ้นรอชม เฮาก็เบิ่งใน ในในใน ในแต่ละครอบครัวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีว่า มีไผเฮ็ดบ่บ่มีไผเฮ็ดหั้นนะ ผู้ใดที่มีผู้ช่วยเหลือเฮาก็บ่ได้ให้หั้นนะเฮาก็เบิ่งอย่างกับผู้ใดที่ มีฐานมีฐานพอได้นั่นแหละเฮาก็บ่ได้ให้ เฮาก็ให้แต่ผู้ ผู้ที่ว่า บ่มีไผเฮ็ดไผทำ บ่มีไผเฮ็ดไผทำนี่แหละเฮาก็ให้ผู้นั้น
ขายหรอขาย
ก็รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องจ๋า
น้องมะน้องมะ
ไอ้ไปเอาข้าวมาป้อนน้องครับทอดไข่ อืมเพิ่นอยากอันน่ะ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆที่ช่วยเหลือ ทั้ง ครอบครัวเฮาและครอบครัวของเอื้อยเฮาเนาะ เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณครูโน่เนาะที่เป็นสะพานบุญให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อทั้ง ตัวแม่และลูกเนาะ เพิ่นก็ไปตา โอ้ยไปตาสิบ่มี <laughs> กินข้าวบ่ได้เพิ่นก็เด้ผู้โน่ก็เด้ นี่แหละ แม่คำว่าแม่ สู้ได้ทุกอย่าง เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้มาส่งนั่นแหละ คือบ่าวสุมเพิ่น มาส่ง <coughs> โอเคพี่น้องก็รอลุ้นรอชมคลิปต่อไปพี่น้องว่าจะเป็นของไผแน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปเฮาแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แนวใดก็ดี ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี